ยินดีต้อนรับผู้สืบทอดทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สาขา ซึ่งประจำการเจ็ดทวีป ห้ามหาสมุทร รวมทั้งควบคุมดูแลโลกคู่ขนานอีกด้วย อย่างที่ทราบกันดี เมื่อทุกท่านได้ทำการอินพุตข้อมูลระบบผู้สร้าง สำเนาข้อมูลเดิมของผู้ควบคุมทั้งหลาย แม้ยังคงอยู่ แต่ผู้ควบคุมทุกท่านไม่อาจกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้แล้ว ดังนั้น ทุกท่านก็คือผู้สืบทอดที่ได้รับคัดสรรมาประจำการแต่ละประเทศ มีหน้าที่สอดส่องดูแล พร้อมควบคุมความเป็นไปของมนุษย์ ให้ดำเนินเส้นทางไปตามที่ระบบได้ลงโปรแกรมไว้ อย่าได้ก้าวก่ายหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลในโลกความจริง ส่วนโลกคู่ขนานนั้น ผู้ควบคุมสามารถลงไปควบคุมระบบได้อย่างเต็มที่ ขอให้สนุกไปกับระบบผู้สร้างของเรา <laughs> บลู ผู้ควบคุมระบบประเทศไทยเงยหน้าขึ้นจากจอมอนิเตอร์ หลังจากผู้สร้างตัดการติดต่อการสื่อสารแบบส่วนตัวสำหรับองค์กรผู้สร้างที่เขาได้ถูกรับเลือกมา ด้วยความสามารถของโปรแกรมของผู้พัฒนา ตัวเขาได้ถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับระบบผู้สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ชื่อว่า ผู้ควบคุม ที เอช คือตัวย่อประเทศไทยนั่นเอง ผู้ควบคุม ที เอช กำลังอัปเดตระบบเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับ Host Blue ซึ่ง Host Blue ที่กล่าวถึงก็คือร่างเดิมของผู้ควบคุม ที เอช นั่นเอง แต่ละผู้ควบคุมได้รับภารกิจแรก คือต้องเลือก host มาหนึ่งคน ทำให้เขาได้รับประสบการณ์ชีวิต และตัวผู้ควบคุม ที เอช ได้สุ่มรับภารกิจจีบมา จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ภารกิจ เตาะยังไงให้ได้ใจ เอ็น พี ซี Last Boss จึงได้ถือกำเนิดขึ้น โดยมีผู้ควบคุม ที เอช มอบหมายภารกิจให้ Host Blue ได้ปฏิบัติตาม ระบบได้ทำการอัปเดต ห้า ชั่วโมงแล้ว ยังเหลืออีก สิบเก้า ชั่วโมง ลอตเตอรี่ที่ผู้ควบคุม ที เอช สร้างขึ้น เพื่อใช้มอบรางวัลในการลงชื่อเข้าใช้ ก็จะปรับปรุงแล้วเสร็จ ทว่าตอนนี้เกิดความขัดข้องในการสื่อสาร ที่ผู้ควบคุม ที เอช ไม่สามารถติดต่อไปยังตัว host ได้ จึงเกิดบั๊กในระบบขึ้น ผู้ควบคุม ที เอช ปัดหน้าจอรวมทั้งประเทศมาที่บุคคลเดียว มองหน้าจอมอนิเตอร์ที่กำลังแสดงภาพใบหน้าคนที่กำลังกระดกแก้วเหล้าเข้าปาก แล้วส่ายหน้า น้ำสีอำพันแสดงข้อมูลไวรัส ซึ่งเป็นบั๊กตัวหนึ่งของระบบ ผู้ควบคุม ที เอช ทำได้เพียงเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมลงไป เพื่อแก้ไขบั๊กที่จะเกิดกับตัว host กด Enter เมื่อข้อมูลถูกแก้ไขเสร็จ แล้วปัดหน้าจอรวมทั้งประเทศมาตรวจดูตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายต่อไป เวลาปัจจุบัน น้ำฟ้าที่สติวูบโหวงหลังซดน้ำเมาเข้าปาก แค่แก้วเดียวอ่ะก็ไม่ไหวเสียแล้ว กำลังจะหน้าทิ่ม หากมีมือใหญ่ของใครบางคนมาคว้าไว้เสียก่อน ห้วงสติที่มองเห็นเพียงตัวเองกำลังลอยคว้างอยู่ในความมืด เบื้องล่างเห็นเบียร์กำลังอุ้มน้องบลูเข้าห้องนอนไป ส่วนด้านข้างอ่ะ เธอมองเห็นเตียงที่มีร่างกายเธอนอนหลับตาอยู่บนนั้น สวัสดี host ตอนนี้ระบบกำลังทำการอัปเดตอยู่ กรุณารออีก สิบแปด ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ยี่สิบ วินาที ตอนนี้ host ถูกไวรัสเข้าแทรกแซง จึงทำให้ระบบติดบั๊ก host มีสิทธิ์เลือกที่จะกลับร่างต้นเป็นเวลาที่เหลืออยู่ก่อนการอัปเดตเสร็จสิ้น หรือเลือกที่จะกลับเข้าร่างสำรอง กรุณากดยืนยัน กดหนึ่งร่างต้น กดสองร่างสำรอง น้ำฟ้ากดหนึ่งทันที ชั่วเสี้ยววินาทีที่ความรู้สึกเหมือนโดนอากาศรอบตัวดูดเข้าไปในความมืดมิด น้ำฟ้าที่กำลังตกใจกับแรงดึงนั้น ก็ยืดมือออกมาสุดแขนแล้วคว้าสิ่งที่อาจจับต้องได้ เธอฉวยได้ข้อมือของใครสักคนมา ลืมตา ลืมตา ลืมตาแซ่ โอ๊ย ปวดหัว นี่มันความทรงจำอะไรมากมายนักหนาเนี่ย ความทรงจำเหล่านี้ มันของน้องบูนี่หว่า โอ๊ย ไอ้น้องบ้า จะยัดมาสักที ดันยัดความทรงจำเข้ามาทีเดียว สมองจะระเบิดแล้ว คุณคะ เป็นยังไงบ้างคะ พยาบาลพยายามจะแกะมือคนไข้ออก แต่ทำไม่สำเร็จ จึงเอื้อมมือกดปุ่มข้างเตียงเพื่อตามพยาบาลท่านอื่นมาช่วย น้ำฟ้าสะกดกลั้นความเจ็บปวดในขณะที่กำลังหลอมรวมความทรงจำทุกอย่างของน้องบูเข้ามาในสมองทั้งหมด ทั้งความรู้ ความสามารถ ไม่ว่าอะไรก็ตามตลอด สิบแปด ปีที่ชายหนุ่มถือกำเนิดขึ้น มันกำลังแหวกว่ายในหัวของเธอ เกิดอะไรขึ้น เสียงทรงอำนาจดังขึ้น สวัสดีค่ะผู้อำนวยการ เอ่อ ลูกสาวของท่านน่าจะรู้สึกตัวนะคะ แต่เอ๊ะ พยาบาลสาวหันกลับไปมองที่มือตัวเอง แต่แล้วก็เห็นร่างของคนป่วย กลับไปนอนหลับตา เหมือนคนป่วยที่ยังไม่ฟื้นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรก็ออกไป ฉันจะดูแลเอง ค่ะท่าน พยาบาลสาวตอบรับ เรารีบกลับออกจากห้องไป แล้วจะเอายังไงต่อครับคุณผู้หญิง เสียงใครอ่ะ น้ำฟ้าถามกับตัวเองในใจ ตอนนี้ทำอะไรมากไม่ได้ คุณไกรสอนจับตามองฉันอยู่ ให้ผมมาจัดการให้ไหมครับ ไม่ต้อง ฉันจะจัดการเอง เสียงพลูลมหายใจออกพอให้จับความรู้สึกเข้าโสตประสาทของน้ำฟ้าได้ ว่าคนที่กำลังจะกล่าวประโยคนั้นน่ะรู้สึกว่าเหนื่อยใจมากเพียงใด ถ้าฟ้านอนเป็นเจ้าหญิงนิทราตลอดไป ฉันก็คงไม่ต้องเอาตัวเข้าไปในปมปัญหามรดก แล้วถ้าคุณน้ำฟ้ากลับมาล่ะครับ การเป็นคนเลวจนถึงที่สุดน่ะ ก็คงไม่แตกต่างอะไรจากตอนนี้หรอก เราออกไปกันเถอะ นี่ก็ดึกมากแล้ว ฉันอยากพัก ครับคุณผู้หญิง พรึบ น้ำฟ้าเปิดเปลือกตาขึ้นหลังบทสนทนาที่บังเอิญได้ยินจบลง แล้วคนที่สนทนากันกำลังเดินกลับออกไป เธอหลีตามองตามแผ่นหลังของสองคนที่กำลังออกจากห้องไป แม้จะปะติดปะต่อคำพูดที่ดูมีลับลมคมในไม่เข้าใจ แต่ก็พอจะจับใจความในได้ เรื่องมรดก นางแม่เลี้ยงกับเลขาของนางอ่ะ จะทำอะไรกับมรดกนะ น้ำฟ้าพึมพำกับตัวเอง เธอลุกขึ้นนั่ง สำรวจร่างกายตัวเองหลังจากอาการปวดหัวคลายลง ดึงคอเสื้อให้กว้าง ก้มมองหน้าอกทรงโตของตัวเองแล้วยิ้ม เธอกลับเข้าร่างแล้วจริงๆ ยกไม้ยกมือคลายกล้ามเนื้อ บิดเอวอีกหนึ่งที แล้วรู้สึกขัดที่อวัยวะกลางลำตัว เธอถูกสวนกระเพาะปัสสาวะ เอนตัวลงนอนราบ ยกมือมองสายน้ำเกลือที่ติดอยู่หลังฝ่ามือของตัวเอง นี่ก็แปดวันแล้วที่เธอออกจากร่าง เหตุการณ์ที่ประสบพบเจอ ราวกับฝันไป แม้จะอยากกรีดร้องให้ลั่นห้องด้วยความดีใจที่ได้กลับมาเป็นตัวเอง ทว่าอีกความคิด ขัดแย้ง ที่ได้กลับมาเพียงสิบแปดชั่วโมงกับอีกไม่กี่นาที เธอต้องจัดการทุกอย่างให้ตัวเองไม่ตกอยู่ในเงื้อมมือนางแม่เลี้ยงตัวร้าย เสียงประตูเปิดออก น้ำฟ้าวางมือลง รีบหลุบเปลือกตาลงแกล้งหลับอีกครั้ง พยาบาลสาวสวยคนเดิม เดินเข้ามาหยุดยืนที่ข้างเตียง แล้วเอ่ยเสียงหวานพูดกับคนแกล้งหลับ ดิฉันเป็นพยาบาลพิเศษที่คุณท่านให้มาดูแลคุณฟ้านะคะ พอดีพี่พี่เห็นว่าคุณรู้สึกตัวแล้ว ลืมตาเถอะค่ะ ผู้อำนวยการออกไปแล้ว พยาบาล คนเนี้ยใจดีจังเลย น้ำฟ้าคิดก่อนลืมตาขึ้น พยาบาลหยิบเครื่องวัดความดันมาวัดความดันให้เธอ จากนั้นใช้ที่วัดอุณหภูมิเพื่อวัดไข้ต่อเนื่องกัน เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็เดินออกไป เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ ช่วยถอดสายสวนปัสสาวะให้ได้ไหมคะ ต้องรอคุณหมอก่อนนะคะ นะคะ นะคะ พี่พยาบาลคนสวย ถ้าพี่จะช่วยหนูอ่ะ หนูจะให้คุณแม่ขึ้นเงินเดือนให้นะ แล้วจะเลื่อนตำแหน่งให้ด้วย <laughs> จะดีเหรอคะ ดีสิคะ นะนะนะ เออ ก็ได้ค่ะ พยาบาลยิ้มอย่างยินดี ใครจะไม่เอา ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งตำแหน่ง หลังจากพยาบาลสาวกลับออกไป น้ำฟ้าก็ดึงสายน้ำเกลือออกจากมือ ต้องออกจากที่นี่ ลุกจากเตียงเดินที่ประตู เปิดประตูออกไปชะโงกหน้ามองทางเดิน ท่าทางลับๆล่อๆ ทางสะดวก พึมพำในลำคอ ก็จะสาวเท้าออกจากห้อง หลบมุมตึก ไม่ให้พยาบาลหน้าวอร์ดพบเห็น ก่อนจะก้าวยาวๆเข้าไปในลิฟต์ได้ในที่สุด เมื่อลิฟต์เลื่อนจากชั้นสิบลงไปถึงชั้นห้า ประตูลิฟต์ก็เปิดออก มีสองแม่ลูกเดินเข้ามาพร้อมกัน เธอต้องหาทางติดต่อเพื่อนให้มารับจะออกจากโรงพยาบาล คงไปในสภาพนี้ไม่ได้ คุณป้าคะคุณป้า พอดีหนูจะลงไปหาญาติข้างล่างนะคะ แต่ติดตรงที่ว่าเขาไม่รู้ว่าหนู รอหนูอยู่ตรงไหน หนูขอยืมมือถือโทรหาเพื่อนสักครู่ได้ไหมคะ น้ำฟ้ายิ้มอย่างเป็นมิตรส่งให้ ได้จ้ะหนู อันนี้ คุณแม่ท่าทางใจดี ยื่นมือถือส่งให้หญิงสาวอย่างมีน้ำใจ น้ำฟ้ารับมากดเบอร์โทรออก สักพักก็มีคนกดรับสาย แอม นี่กูเองนะ มารับกูหน่อยที่โรงพยาบาลแม่เลี้ยงกู ภายในรถแท็กซี่ แฟนมีกิ๊กเหรอไอ้หนุ่ม คำถามของโชเฟอร์ดังขึ้น คนที่ก้มหน้ามองจอมือถือด้วยความโมโห เมื่อถูกปลายสายตัดสายทิ้งไปเมื่อครู่ จำต้องเงยหน้าขึ้นมองตรงไปที่คนขับ ผมไม่มีแฟนครับ แฟนไม่ดีอ่ะไม่ต้องมีจะดีกว่า ตัดใจได้ก็ดีแล้ว พูดจบคนขับแท็กซี่ที่แอบฟังผู้โดยสารโทรศัพท์ ก็หันไปไม่สนใจจะรอฟังคำตอบอีก อ๋อ ครับ ลาสบอสอมยิ้มน้อยๆ แยกแยะเรื่องที่พี่ชายข้างบ้านมารับสายแทนเจ้าของมือถือ ปาร์ตี้หมูกระทะคงมีดื่มของมึนเมากันบ้างไม่มากก็น้อย แล้วหลังจากนั้นบลูอาจจะเมาและหลับไป ส่วนไอ้พี่ชายข้างบ้านก็คงทำหน้าที่ดูแลคนเมา เป็นจังหวะที่ผมโทรไปหา ไอ้นั่นน่ะ มันจึงกดรับสายโดยพละการ ไม่ว่ามันจะต้องการสื่อสารอะไรในความหมายจากคำพูดและการกระทำผ่านวิดีโอคอล ผมเชื่อว่ามันอะทำเพื่อโชว์เหนือกว่า คงอยากให้ผมเลิกยุ่งกับบลูใจจะขาด ถึงแล้วน้องชาย โซเฟอร์แท็กซี่ขยับเข้าชิดฟุตบาทเอ่ยบอกผู้โดยสาร ร้อยยี่สิบพอดี ผมเปิดกระเป๋าสตางค์หยิบธนบัตรใบสีม่วงออกมายื่นส่งให้ ไล่ เสียงข้อความเข้าในขณะรอเงินทอน เป็นข้อความของเฟิร์สบลัดผู้เป็นพี่ชาย เฟิร์สบลัด กูบอกพ่อว่ามึงอยู่กับกูแล้วนะ มึงถึงหรือยัง แม่มึงวิดีโอคอลมาหลายรอบแล้ว ลาสบอส เพิ่งถึง ผมมองไปที่มิเตอร์แล้วหันไปหาโชเฟอร์ที่กำลังยื่นเงินทอนส่งให้ พี่ครับ ผมให้เป็นทิป ว่าแล้วลาสบอสก็ก้าวลงจากรถแท็กซี่ ที่บริเวณข้างถังขยะหน้าทางเข้าโรงพยาบาลเวลาสี่ทุ่มครึ่ง มาถึงช้าจังวะมึง กูรอเป็นชาติแล้วเนี่ย สภาพ แย่กว่าที่คิดอีกนะ <laughs> สาวสวยในรถยนต์ดีดขี้บุหรี่ลงข้างตัวรถ เอ่ยกลั้วหัวเราะข้างถังขยะ มองเพื่อนด้วยความขบขัน มึงก็เห็นปะล่ะว่ากูต้องมาหลบข้างถังขยะเนี่ย รปภแม่งอะตามหากูแทบพลิกโรงพยาบาล ป่านเนี้ยพ่อกูคงรู้แล้วมั้งว่ากูหนีออกมา น้ำฟ้ายืนเกาะขอบกระจกบ่นโอบ ก็ตอนนะที่มึงโทรมาหากูอะ กูไปหาไอ้หยกมา กว่ามันจะยอมไปจากกูได้น่ะ พูดจนปากจะฉีกทั้งรูหู จากนั้นน่ะกูก็ต้องถอดสังขารน่ะวนรถกลับไปเอาเสื้อผ้าให้มึงอีก นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนรักนะ กูไม่ยอมอ่ะ เออเออบ่นอย่างกับยายแก่น่ะ มึงนั่นแหละยายแก่ ยืนทำซากอะไรอยู่ข้างกระจกอ่ะ ขึ้นมาได้แล้ว เออรู้แล้วนะ ว่าแล้วน้ำฟ้าก็เปิดประตูหลังก้าวขึ้นไป เสื้อผ้าอยู่ในกระเป๋านะมึง อืม น้ำฟ้าหยิบกระเป๋าเป้ข้างตัวยกมาวางบนหน้าตัก รูดซิปดึงเสื้อเอวลอยและกางเกงยีนขาเดฟขาดรุ่งริ่งเหมือนผ้าคีริ้วออกมา แอม นี่มึงเอาชุดอะไรมาให้กูใส่เนี่ย โคตรเสลอ ร้องรั่นด้วยความไม่สบอารมณ์ เสื้อกับกางเกงกูไง ใส่ใส่ไปก่อนเฮ้อะ เรื่องมากชิบ ส่วนชั้นในอยู่ในก้นกระเป๋านะมึง ของใหม่ปะเนี่ย ชูยกทรงกับกางเกงในยื่นไปด้านหน้า แอมแปร์ละมือจากพวงมาลัยดันชั้นในกลับไป ก็ยกทรงตอนมึงไปเปิดตี้ห้องกูเมื่อเดือนก่อนไง ตอนนั้นน่ะมึงอ่ะเมาแล้วก็อ้วกเลอะไปหมด กูต้องลากเอามึงอ่ะไปจุ่มๆล้างๆทั้งตัว แม่งอ่ะโคตรเหนื่อย ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกันถึงได้เมาขนาดนั้น ยังกับคนอกหักน่ะ พอส่างก็โนบรากลับบ้านเฉย กูไม่ได้อกหัก กูอะทะเลาะกับพ่อ เออแล้วเนี่ยเสื้อช็อปใครวะ ของผัวใหม่มึงเหรอ เฮ้ย มอเดียวกับพวกเราเลยเว้ย ปิดบังกับเพื่อนกับฝูงอ่ะ บอกมาเลยคบซ้อนใช่ป่ะ น้ำฟ้าถอดเสื้อช็อปวิศวะออกจากไม้แขวนเสื้อที่ห้อยอยู่ข้างกระจกหลังออกมา แอมแปร์เบะปากนิดนึง เมื่อถูกเพื่อนรักรู้มาก พร้อมขยับพวงมาลัยออกจากหน้าโรงพยาบาล ขับไปบนถนนด้วยความเร็วพอประมาณ ก็ของไอ้หยกนั่นแหละ มันเอามาฝากไว้อ่ะ ก่อนที่กูจะมารับมึงนี่แหละ แล้ว ไอ้เต้าบอสล่ะ มึงเอาเขาไปไว้ที่ไหนอ่ะ ไหนบอกขออ่ะ กูก็ยกให้มึงแล้ว มึงจะเลือกใครกันแน่ หยกก็แค่แค่คนคุย ส่วนลาสบอสตัวจริง มึงก็รู้ใช่ไหมอะว่าลาสบอสมันยังเด็ก มึงคิดว่าจะไปกันรอดเหรอวะ ของแบบนี้มันต้องเสี่ยงอะ แล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่มึงตั้งใจไว้ล่ะ กูก็ต้องทำใจไง กูมีตัวสำรองอยู่แล้ว ทำใจแป๊บเดียว เอาที่เอาที่มึงสบายใจเหอะ น้ำฟ้าส่ายหน้าระอาใจ เอาน่า ถือว่ากูขอนะ เรื่องส่วนตัว เออ กูไม่เสือกก็ได้ แล้ววงกูเป็นไงบ้างวะ กูนอนเป็นผักอะไม่รู้ว่าพี่อาร์ตอะหาวงอื่นมาเล่นแทนวงกูหรือเปล่า เออ กูว่าน่าจะมีว่ะ มีหรือไม่มีวะ ไอ้น่าจะมีของมึงเนี่ย ฟังจากน้ำเสียงแอมแปร ถ้าจะไม่เข้าที น้ำฟ้าพอจะเดาได้ลางๆ ไอ้โน่อะ มันออกจากวงไปแล้วใช่ไหม <laughs> ก็อะไรประมาณนั้นแหละ รายละเอียดอะ กูขอไม่พูดนะ ไม่รู้แน่ชัดว่ะ ไม่รู้ว่ามันออกไปอยู่ไหน มึงไปถามไอ้แท็กสิ ไอ้โน่มันหน้าตาดี เสียงก็ดีอะ ตัวเรียกแขกเลย กูพอจะเดาได้บ้างอะ ไอ้โน่แม่ง น้ำฟ้ากัดฟัน เมื่อนึกถึงเพื่อนร่วมวง ฟ้า อย่าไปให้ความสำคัญกับคนที่เหี้ยมันเลย มึงเองก็เสียงดี หน้าตาก็สวย ร้องเองไปเลยดีวะ กูไม่ชอบคนเยอะๆ ไม่งั้นอ่ะจะใส่แมสใส่หมวก ปิดหน้าปิดตาทำไม ยิ่งถ้าพ่อกูรู้อ่ะว่ากูมาเล่นดนตรีที่ผับ พูดถึงพ่อมึงนี่ก็นะ เฮ้อ เปลี่ยนเรื่องคุยเฮ้อะ อืม งั้นตอนเนี้ยพวกไอ้แท็กอะมันไปสิงกันอยู่ที่ไหนอะ ห้องซ้อมหรือผับพี่อาร์ต น้ำฟ้าสวมรองเท้าผ้าใบเสร็จก็ยื่นขายาวๆก้าวข้ามมานั่งเบาะหน้าพร้อมคาดเข็มขัดนิรภัย เมื่อตอนเย็นน่ะ กูเห็นแชทในไลน์กลุ่มอยู่นะ มันนัดกันไปแดกเหล้าที่ผับพี่อาร์ตนี่แหละ มึงไม่ได้ดูข้อความหรือไง ดูหาอะไรอ่ะ มือถือกูอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย น้ำฟ้าสะบัดเสียงมึนตึงด้วยความหงุดหงิด ก่อนจะเปิดเก๊ะรถหยิบหวีออกมาสางผมรวบไปจะมัดเป็นหางม้า มึงมีหนังยางมัดผมป่ะ อยู่ในเก๊ะนั่นแหละค้นๆดูเอา น้ำฟ้ารื้อจนเจอหนังยาง พอเห็นรูปถ่ายหนึ่งใบที่วางซ้อนอยู่ ความอยากเผือกอ่ะ จึงดึงออกมาดู ผู้หญิงคนนี้ใครวะ ไหนๆ แอมแปรชะโงกหน้ามาดู อ้อ น้องสาวกูเองอ่ะ เรียนอยู่ม สี่ มัธยมหมีน้อย มีอะไรเหรอมึง หน้าคุ้นๆ ไปเห็นที่ไหนมาวะ ก็แถวๆอ่ะโรงเรียนมัธยมเออ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นแฟนเก่าลาสบอส เสียงเบรกดังเอียด ทำเอาน้ำฟ้าหัวแทบทิ่ม ดีนะที่คาดเข็มขัดนิรภัยไว้